สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะผัดเผ็ดกระดูกอ่อนกับยอดมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงน้ำพริกก่อนนะคะ หั่นข่าซอยข่าสักประมาณ 2-3 แว่นนะคะ พอเราหั่นเสร็จเราก็พักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะตะไคร้ค่ะ เราใช้1ต้นนะคะ ก็ทำการซอยเนอะ เวลาเราตำจะได้ไม่ลำบากมาก ซอยเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นยอดมะพร้าวอ่อนของเรานะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำสะอาด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จัดการเลยค่ะ ยอดมะพร้าวซื้อมาสดๆ อ่อนๆเลยค่ะ ประมาณสักครึ่งโลได้ เพราะเอามาแค่ครึ่งเดียว เสร็จแล้วนะเราก็หั่นเลยค่ะ ชิ้นตามชอบนะคะ วันนี้ยอดมะพร้าวของพี่กาญจน์อ่อนมากๆ นี่จะหั่นประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ซอยนะคะ เราก็เอาชิ้นพอคำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปแช่ในน้ำสะอาดที่เราผสมน้ำส้มสายชูเอาไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ขาวสดใส พักเอาไว้ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เด็ดมาจากต้นเลยอ่อนๆ เห็นไหมคะ เอาสักประมาณ 10-15 ใบก็พอ เด็ดทิ้งเด็ดขว้างนะของเราเองเนอะ นี่อ่อนสุดๆเลย ช่วงนี้ฝน หน้าฝนไงคะ ยอดมะกรูดของเราอ่อนสุดๆ กระดูกอ่อนนะคะ พี่กาญจน์ได้ต้มนะคะ ต้มจนเปื่อยนุ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะต้ม ยุ่ยประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้บางส่วน เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ กระดูกอ่อนต้มเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ประมาณสัก500กรัมค่ะ ต่อมานะคะ ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดแช่น้ำส้มเอาไว้สักประมาณ500กรัมค่ะ พริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูแห้งประมาณ 15-20 เม็ดนะคะ ข่าก็ประมาณสัก2แว่นค่ะ ตะไคร้ก็1ต้นนะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมจีนประมาณสัก 6-7 กลีบนะคะ ใบมะกรูดก็ประมาณสัก10ใบนะคะ ฉีกเรียบร้อย น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนชานะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส 1ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดเผ็ดกระดูกอ่อนยอดมะพร้าวของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จัดการเลยค่ะ ตำเครื่องแกงของเราก่อนเลย ใส่ข่าลงไปค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยนะคะ ตะไคร้ค่ะ ตำแค่พอบุบๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่พริกขี้หนูแห้งของเราลงไปค่ะ วันนี้ต้องจัดแบบแซ่บๆใส่เลยค่ะ กระเทียมค่ะ ตามด้วยนะคะพริกขี้หนูแห้งค่ะ ชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ เราตำแค่พอแหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พอแหลกได้ที่เดี๋ยวเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่สาธิตให้ดู เอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะ สัก 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาพริกแกงของเราเนี่ยลงผัดได้เลยค่ะ พอผัดสุกหอมได้ที่นะคะ เราก็เอากระดูกอ่อนของเราเนี่ยลงผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ กระดูกอ่อนถ้าเราต้มซะก่อนเนี่ยเขาจะนุ่มแล้วก็ทานง่ายค่ะ กรุบกรุบ จัดแบบชิ้นใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ก็น้ำในครกที่เราตำพริกไว้เมื่อครู่นะคะ ใส่ลงไปสักประมาณ 50 กรัม เพื่อช่วยในการผัดนะคะ แล้วก็เครื่องพริกของเราก็เข้ากับกระดูกอ่อนได้ดีค่ะ เราก็ใส่เลยค่ะ ยอดมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มความอร่อยอีกหนึ่งตัวก็คือน้ำมันหอยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราจะตัดรสด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดให้เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะลำดับสุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดของเราลงไปอ่อนๆนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นลำดับสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว น่าทานไหมคะ เห็นแล้วหิว อย่าช้าอยู่ใยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนยอดมะพร้าวของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆขาอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ